คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำกราบสวัสดีครับเพื่อนวันนี้เรามาพบกับเกมค่ำคืนแห่งค็อกเทลนะจ๊ะหรือค็อกเทลนะเพื่อนพกเงินในกระเป๋ามาที่ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะจ๊ะ สองพัน บาทนะเพื่อนปรับ bet แรกไปเลยเพื่อน bet แรกที่สามสิบบาทเปิดเทอร์โบแล้วมาดูกันนะยังไงครับมาดูกันดอกนี้นะครับอืมเคมาสวยดอกนี้เป็นวายดูเรื่องนี้เพื่อน โอ้เต็มคาราบาวไปดอกนี้ ดอกนี้นะจ๊ะโอ้โห super mega ดอกนี้ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทดอกนี้โอ้โหแตกดีจริงๆมาถึงก็แตกเลยนะครับโอ้โหแปนต่อยังไงชึบ เคมาสวยเป็นวายดอกนี้โอ้โหรู้เรื่องดิคูณสี่ดอกนี้ แก้วายมาอีกสวยวายมาอีกแล้วรู้เรื่องดิดอกนี้ยังไง เงินรางวัลก้อนโตดอกนี้โอ้โหเมกะดอกนี้เพื่อนหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดบาทดอกนี้ครับโอ้โหไปต่อไงชึบสวย ไงใหม่แล้วสวยดิโบบาไปดิโอ้โห ดอกนี้ รู้เรื่องยังไงวายใหม่แล้วสวย รู้เรื่องไปดิเพื่อนโอ้โหเต็มคาราเบลไปเลยดอกนี้เพื่อนเต็มคาราเบลไปเลยดอกนี้นะจ๊ะ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบหก บาทดอกนี้รางวัล super mega โอ้โหปาไปที่ bet สี่สิบแล้วไปต่อยังไงชึบสิบมาสวยรู้เรื่องดิ ยังไงครับไปต่อชึบ ชึบ ชึบ สิบมาสวยเป็นวายดอกนี้ยังไง ไม่มีอะไรแล้วไปต่อยังไงชึบชึบ ชึบ ชึบ เอมาสวยเป็นวายดอกนี้รู้เรื่องดิเพื่อนคูณสองแล้วยังไง อืมไปกันต่อนะครับใครสนใจเป็นสมาชิกเว็บเดียวกับเรานะเพื่อนคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเพื่อนคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนมีลิงก์ให้สมัครอยู่นะครับเพื่อนสนใจคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยเพื่อนครับผมไปดูต่อยังไงชุบเอา scatter เข้าดีเพื่อนสวยๆไปเลยเพื่อนดอกนี้โอ้โห วายดอกนี้สวยรู้เรื่องดิ ไปแล้วครับโบบาไปดอกนี้ยังไงโอ้โหแก้ววายมาสวยเป็นวายแล้วรู้เรื่องเต็มคาราเบลไว้ดอกนี้ เงินรางวัลก้อนโตดอกนี้เพื่อนโอ้โห super mega ดอกนี้หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบหกบาทนะจ๊ะโอ้โหเต็มคาราเบลไปเลยเพื่อนดอกนี้ มาดูกันรัวๆไปเลยเพื่อน free spin ยังเหลืออีกหกรอบนะครับ free spin ยังเหลืออีกห้ารอบแล้วนะมาดูกันยังไง ชึบ ค่ำคืนแห่งค็อกเทลนะเพื่อนนะค่ำคืนแห่งค็อกเทลเปลี่ยนเป็นวายดอกนี้สวยดิ ยังไงครับ โอ้โหไอ้ Cocktail Night นะจ๊ะวันนี้เปลี่ยนเป็นเคดอกนี้ยังไง free spin รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายเพื่อนยังไงนะยังไง แก้ววายมาสวยเป็นวายดอกนี้รู้เรื่องดิ ชึบอื เงินรางวัลก้อนโตเหล่านี้เพื่อน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทครับผมโอ้โห แล้วจบกะที่ free spin ไปดอกนี้ สองหมื่นสามร้อยสามสิบหก บาทนะจ๊ะโอ้โหปรับไปที่ห้าสิบแล้วไปกันต่อเลยเพื่อนยังไงชึบ ชึบ เจมาสวยดอกนี้เป็นวายรู้เรื่องดีคูณสองไปวายมาอีกแล้วโอ้โหเต็มคาราเบลไวดอกนี้คูณหกโอ้โหโบบาไปเพื่อนดอกนี้โอ้โห เต็มคาราเบลเลยโอ้โห super mega ดอกนี้ สี่พันหกร้อย บาทเพื่อนโอ้โหเต็มจริงๆนะ แตกรัวๆไปเลยเพื่อนแม่สาวค็อกเทลกราบสวัสดีไปก่อนนะครับเพื่อนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ